สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กนทรเพลสนะคะกนทรเพลสค่ะ ตั้งอยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลศรีนครินทร์แล้วก็โรงพยาบาลกรุงเทพด้วยค่ะ เรามีบริการรถรับส่งทั้งผู้ป่วย ทั้งญาติผู้ป่วยนะคะไปยังโรงพยาบาลศรีนครินทร์แล้วก็โรงพยาบาลกรุงเทพ ตรงนี้เป็นบริการเสริมของกนทรเพลสไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ พร้อมกันนี้เรามีบุคลากรทางการแพทย์ดูแลคุณลูกค้ายังห้องพักนะคะท่านไหนที่มีอาการผิดปกติปวดหัวตัวร้อน หรือว่าความดันขึ้น หรือว่าเกิดเหตุด่วนเหตุร้ายอะไรเนี่ยสามารถเรียกบุคลากรทางการแพทย์ที่ประจำที่ห้องพักของเราได้เลยค่ะ ระบบเข้าพักนะคะก็จะเป็นระบบคีย์การ์ดค่ะ แล้วตอนนี้น้องนาก็กำลังอยู่กับห้องพักของกนทรเพสค่ะ ห้องนี้ก็จะเป็นแบบเตียงคู่นะคะ สังเกตให้เห็นค่ะว่าสิ่งอำนวยความสะดวกครบวงจรมากๆ มาพร้อมกับความสะอาดแล้วก็มาพร้อมกับการตกแต่งที่สวยงามค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเฟอร์นิเจอร์นะคะ มาพร้อมกับโซฟา มีตู้เสื้อผ้า หรือจะเป็นทางด้านของชั้นวางต่างๆนะคะ สวยงามค่ะ แล้วก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็นทีวี มีแอร์ปรับอากาศ เตาไมโครเวฟ มีตู้เย็นนะคะ ในห้องน้ำก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าชมพร้อมกันเลยดีกว่านะคะ สำหรับโซนทางด้านนี้ค่ะ เราจะมีเซตจานเซตแก้วเนี่ยบริการคุณลูกค้าอยู่แล้วเผื่อคุณลูกค้าซื้ออาหารเข้ามากินหรือว่าบางท่านสะดวกในการทำอาหารเองก็สามารถจัดการได้เลย ตรงนี้มีกระติกน้ำร้อนให้ด้วยนะคะ สะดวกสบายค่ะเผื่อจะชงกาแฟชงโอวัลตินชงชาแบบนี้ มุกมาทางด้านนี้ค่ะ มีโซนล้างจานค่ะ รับประทานอาหารเสร็จแล้วก็ต้องล้างจานเนาะด้านนี้ก็จะล้างจานค่ะ ก็พักไว้เรียบร้อยเป็นสัดเป็นส่วน ด้านนี้ค่ะท่านไหนอยากจะซักผ้านะคะ เล็กๆน้อยๆก็จัดกันไปค่ะมีกระมังให้ด้วย รวมไปถึงค่ะห้องน้ำของเรากว้างขวางค่ะ สังเกตดูพื้นห้องน้ำนะคะ เราจะทำแบบกระเบื้องหยาบค่ะ อันนี้ลดการลื่นไถล หลายๆท่านเป็นห่วงนะคะว่าเอ๊ะมาพร้อมกับผู้ป่วย มาพร้อมกับผู้สูงอายุแบบนี้ไม่ต้องห่วงพื้นนะคะ เขาจะเป็นกระเบื้องแบบหยาบพิเศษ สังเกตดูภายในค่ะ กว้างขวางแล้วก็สะอาดสะอ้าน ตกแต่งด้วยความสวยงามนะคะ มีแชมพูมีสบู่ให้ด้วย และนี่ก็เป็นห้องแบบเตียงคู่นะคะของกนทรเพรสค่ะ สวยงามนะคะ ท่านไหนที่สนใจก็รีบๆจองเลยนะคะ และนี่คือบริการรถรับส่งนะคะจากกลทรเพรสไปยังที่พักของคุณลูกค้า แล้วก็บริการรถรับส่งค่ะ เพื่อรับคุณลูกค้ามายังกลทรเพรสหลายๆท่านอาจจะมาจากต่างจังหวัด หลายๆท่านอาจจะมาจากต่างอำเภอ ให้เราไปรับก็ได้นะคะรถบริการของเราค่ะ
ฝากไว้ด้วยนะคะกับกลทรเพรสค่ะ ห้องพักให้เช่ารายเดือนแล้วก็รายวันค่ะ ท่านไหนที่สนใจก็โทรกริ้งกรางเข้ามาได้เลยนะคะที่ 0882941699 หากเป็นรายเดือนราคาจะอยู่ที่ 5,000 บาทต่อเดือนนะคะ หากเป็นรายวันเนี่ยราคาก็จะอยู่ที่ 450 บาท มาพร้อมกับห้องพักที่ใหม่แต่งสวยเฟอร์นิเจอร์ครบนะคะ สะดวกสบายค่ะ พร้อมกันนี้มีสิ่งอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นไมโครเวฟแอร์ทีวีตู้เย็น มีเครื่องทำน้ำอุ่น มีกระติกน้ำร้อนให้ด้วย มีชุดจานชามค่ะ รวมไปถึงนะคะมีโซนซิงค์ล้างจานให้ด้วยค่ะ พร้อมกันนี้ค่ะเรามีรปภค่ะ รักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง บริการที่จอดรถ 100% เต็มๆค่ะ ที่เด็ดของกลทรเพรสค่ะอยู่ตรงที่ว่าเรามีบุคลากรทางการแพทย์ ดูแลคุณลูกค้าอุ่นใจได้เลยนะคะว่าสุขภาพของคุณเนี่ยจะเป็นเรื่องใกล้ตัวแน่นอนค่ะ และที่สำคัญสุดๆ อย่าลืมนะคะว่าเราอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลศรีนครินทร์แล้วก็โรงพยาบาลกรุงเทพมีบริการรถรับส่งค่ะ ระหว่างกลทรเพรสไปถึงโรงพยาบาล แล้วก็มีบริการรถรับส่งนะคะ จากกลทรเพรสไปถึงบ้านพักของคุณลูกค้าด้วย ท่านไหนที่สนใจค่ะ อยากจะให้กลทรเพรสช่วยดูแลเน้นย้ำกันอีกหนึ่งรอบ โทรมาได้เลยนะคะที่ 0882941699 ค่ะ